ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ได้แมงมันมานะครับ ก็เป็นวันแรกที่จะทำการเพาะแมงมันทดลองเพาะแมงมันด้วยตัวเองดูนะครับ นี่นะฮะ ก็เอาใส่ไปสองตัวเนาะลองดูนะครับว่าเพาะด้วยตัวเองมันจะเป็นเหมือนที่เขาพูดกันไหมนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ ว่าให้ผสมพันธุ์กับตัวผู้เนาะนะครับนี่นะฮะก็ใส่ไป อันนี้ก็เริ่มเข้ารูไปแล้วนะครับหนึ่งตัวนะฮะ อันนี้ก็เข้าไปหนึ่งตัวนะครับเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้มีอยู่สองตัวนะฮะ อันนี้ก็เข้าไปกำลังหาที่เข้าเนาะอันนี้ก็เข้าไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่นะครับเพิ่งใส่ไปตะกี้นี่เองนะฮะ นี่นะครับนี่ก็เพาะด้วยทรายตัวนี้ก็ลงไปแล้วหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามผลลัพธ์ว่าการเพาะแมงมันของผมในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ นี่ฮะ ก็มีอยู่หลายตัว กระป๋องละสองตัวนะครับ เขาอาจจะใส่หนึ่งตัวแต่ผมทดลองดูว่าสองตัวนี้เขาจะเพาะยังไงนะครับ โอเคนะครับนี่การเป็นการเพาะแมงมันของผมครั้งแรกนะฮะ คอยติดตามชมติดตามชมตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ โอเค
เนี่ยมันลงมาแล้วปะ
เออโอเคนี่
ลงมาแล้ว
นี่ก็เป็นกิจกรรมของเด็กๆเนี่ยนี่นะครับสอนวิธีการเพาะแมงมัน
นี่ตัวนี้ก็ลงแล้วนี่
นะ
เจาะดูนี่
นี่มาลงไปแล้ว
ตัวนี้กัดตูดอืมเจาะดูนี่
เนี่ยมาลงไปแล้วลุงตาม
ตัวนี้กัดตูดตัวนี้ไตฟองน้ำเขียว
เนี่ยมันกำลังเข้าไปเนี่ย
โอเคได้เรียนรู้อะไรบ้างครับเด็กๆการเพาะแมงมัน
ได้ ได้ได้ไปขาย
นะได้ทำกิจกรรมเนาะกิจกรรมการดูวิถีของการเพาะแมงมันนะ